สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็พี่น้องทางสปป.ลาวทุกๆคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ 20 นะครับเดือน 5 2565 นะครับคลิปนี้ก็เป็นเลขเด่นตารางนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆผมลืมแผ่นกระดาษไว้ที่ห้องนะครับเนาะนะครับต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับไม่ได้เอามาสรุปให้พี่ๆได้รับชมนะครับในงวดที่แล้วนะครับมา 61 ตรงๆนะครับพี่ๆ61 ตรงๆเนาะผมให้วิ่งรูดไปที่6นะครับพี่ๆเนาะนะครับวิ่งรูดไปที่6นะครับเลขเด่นตารางก็จะมีในเลข1เลข6เลข9นะครับที่เข้านะครับผมเนาะก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับผมเนาะที่มีโชคในงวดที่แล้วนะครับผม ก็สำหรับแนวทางนะครับแนวทางในงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็สำหรับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งขอบคุณสำหรับค่ากาแฟพี่ๆ FC นะครับที่ส่งมาให้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผม ก็ท่านใดที่ เข้ามาใหม่นะครับเพื่อนใหม่นะครับในโค้งสุดท้ายเนาะตัวเลขอาจจะเยอะนะครับพี่ๆตัวเลขอาจจะเยอะก็อยากให้พี่ๆรับชมในตัวที่ชอบในตัวที่เด่นนะครับผมเนาะเพราะว่ามีพี่ๆ FC บางท่านก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับแต่ก่อนผมไม่ให้ชุดรองเนาะก็มีพี่ๆขอมานะครับ บางท่านก็บอกว่าตัวเลขมันเยอะนะครับผมก็อยากให้มองว่า ให้พิจารณาดีกว่านะครับเนาะถ้าชื่นชอบค่อยตามนะครับไม่ชอบไม่ต้องตามนะครับพี่ๆนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับแนวทางนะครับผมพูดเยอะแล้วนะครับพี่ๆพูดเยอะแล้ว ตัวเด่นนะครับผมตัวเด่น ในงวดนี้นะครับ ผมให้ไปที่3นะครับผม4นะครับ6 8 9แล้วก็1นะครับพี่ๆมี1มี9มี3มี8มี4มี6นะครับผมสลับเลขเด่นตารางนะครับ ส่วนเลขเด่นชุด2ตัวนะครับผมเลขเด่นชุด2ตัวที่ได้นะครับก็จะเป็นนะครับผม4 6 4 8 1 3 1 9 83 86 34 36นะครับ ส่วนเลขเด่นรองนะครับพี่ๆเลขเด่นรองผมให้ไปที่ 98 96 61 แล้วก็ 41 นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ98 96 61แล้วก็41นะครับผม ส่วนในเลขเด่น ชุด3ตัวนะครับเลขเด่นชุด3ตัววันนี้ผมหลักร้อยผมจะให้ไปที่8แล้วก็4นะครับพี่ๆ ก็จะเป็นนะครับผม8 4 6 8 1 9 8 1 9นะครับผมแล้วก็จะเป็น4 1 3นะครับ4 9 8นะครับ8 4 6 8 1 9 4 1 3แล้วก็4 9 8นะครับผม ส่วนที่จะเน้นให้นะครับพี่ๆที่จะเน้นให้สลับในงวดนี้ ผมให้ไปที่48นะครับ19 83 13ส่วนเด่นรองนะครับผมเด่นรองผมให้ไปที่96 98นะครับ ส่วนเลขเด่น3ตัวนะครับเด่น3ตัว เด่น3ตัวนะครับก็จะมีนะครับ498 846นะครับ นี่เลยเนาะก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆ ก็ผมจะเน้นให้นะครับชุดเด่นก็4คู่นะครับ48 13 19 83เด่นรองผมจะเน้นให้2คู่นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆสำหรับตัวเด่นนะครับตัวเด่นในตารางนะครับในงวดนี้ ตัวเด่นในตารางนะครับผมฟันไปที่4นะครับผม ฟันไปที่4นะครับ ผมให้4แล้วก็8นะครับพี่ๆให้4แล้วก็8นะครับ ส่วนตัววิ่งลูดนะครับในงวดนี้นะครับพี่ๆ ตัววิ่งลูดในงวดนี้ ผมให้ไปที่ เลข8นะครับผมก็ใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆไม่ว่ากันนะครับผม นี่เลยนะครับ เด่น8นะครับรอง4นะครับเด่น8รอง4นะครับสำหรับพี่ๆสายวิ่งสายลูดนะครับผมหรือใครไม่ชอบก็ลองพิจารณาในเลขตารางได้นะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับผมก็จับมาจากตัวเด่นในตารางนะครับ เนาะ ตัวเด่นรองไม่ใช่ว่าจะไม่มานะครับพี่ๆไม่ใช่ว่าจะไม่มานะครับก็ ที่ผมจับให้ชุดเด่นก็คือ จากสูตรผมก็คือมันเด่นนะครับข้างบนนะครับก็ฝากไว้ให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ แล้วแต่บางท่านนะครับชอบไม่เหมือนกันนะครับบางท่านก็อาจจะเล่นในแนวทางชุด4ตัวนะครับบางท่านก็จะเล่นแนวทางชุด5ตัวนะครับบางพื้นที่ก็เล่นแนวทางชุด6ตัวนะครับผมก็ อยากให้มาทุกๆแนวทางนะครับพี่ๆเนาะอยากให้มาทุกๆแนวทางนะครับเพราะว่าจะได้มีโชคกันทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับแอดหลองนะครับพูดผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับผมก็ทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับก็อาจจะไม่มีเวลานะครับหรือว่าบางครั้งทำคลิปก็อาจจะเร่งรีบนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับมีโชคกันทุกคนสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ